สวัสดีครับ ออกมาล่าปลาไหลเหมือนเดิมครับผม ก็ในเหมืองนี้ครับผม ไม่ได้เข้ามานานครับ ก็โหพวกมาหาทุกวันเลยครับผม ก็เลยลองมาเดินดูมาเจอไว้2-3รูแล้วครับ ก็ไปครับผม นะครับ ก็ตอนแรกมีคนเข้ามาให้สอนทำผูกเบ็ดครับผม แต่คลิปนี้ไม่ได้ทำเลยครับ นี่ครับผมมาจกไว้ตรงนี้ครับผม ตรงนี้รูนะครับ แล้วก็มีใกล้ๆกันนี่ครับ นี่ครับผม แต่ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่าครับ ก็นี่ครับขวดร้อยพวกมัดยังอยู่เลยครับผม แต่เก่าแล้วครับขวด ต้องลองครับ นี่ครับรูครับผม กลมๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับผม รอยมีคนมาใส่ด้วยครับ เผื่อฟุกครับผม พอดีเบ็ดเก่ายังเหลือด้วยครับเลยยังไม่ได้ผูกครับผม ตรงนี้รูครับผม ผมจกไปครับ ครับ รูใหญ่เป็นโพงครับผม ลองแหย่ไว้ก่อนครับ ทั้งพวกมาใส่เบ็ดปลาไหลทั้งม่อนน็อกเลยครับผม เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับผมว่าคลิปนี้เราจะได้ปลาไหลสักกี่ตัวครับผม ไปต่อครับผม ทั้งม่อนน็อกทั้งเบ็ดครับแถวนี้ แต่ผมไม่ได้มานานนะครับเหมืองนี้ครับผม แต่ก็มีคนมาใส่ประจำเลยครับ มีแต่รูลูกปลาไหลเต็มเลยครับผม เมื่อกี้ใส่ไว้ได้2รู และรูใกล้กันด้วยครับ ครับ รูหนูครับ วิ่งทางเลื่อมเลยครับ โอ้ยวิ่งทางเลื่อมเลยครับ นี่ครับรูครับ มีหนูอยู่ครับ ไม่ค่อยมีรูครับ ใส่จะโดนไฟไปหมดแล้วครับ จะรูลูกครับผม นี่ครับ นี่ครับ มีอีกรูครับ ครับ มาครับ ลองดูครับ เผื่อฟุกครับผม ตรงนี้ใส่ไว้ได้แค่ 3 รูครับ นู่นครับผม มีตรงนู้นอีกครับ เอาเดินกลับมาไอ้รูนี้มีตัวครับ ดึงเชือกแล้วครับ เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนครับ ครับ เห็นหมายเหมืองเตียนๆอย่างนี้มีรูนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหมืองในนาหมายรกๆหน่อย จะมีปลาไหลแน่นอนครับผม ส่วนมากปลาไหลจะชอบอยู่รกๆครับ นี่ครับ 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 นี่รูครับ รูปลาไหลครับ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่าครับ แต่รูยังใหม่อยู่เลยครับ มาดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ ใส่ทิ้งไว้ก่อนครับ เผื่อฟุกครับผม ถ้ายิ่งรกยิ่งดีครับเหมืองครับ ปลาไหลจะชอบอยู่มากเลยครับ ดูซิ อ๋อ นี่รูครับ นี่รูครับ นี่ครับ นี่ครับ สังเกตไว้ครับผม รูปลาไหลจะกลมนะครับ ถ้ารูลีลีแบนๆนี่ไม่ใช่นะครับผม ปล่อยทิ้งไว้ก่อนครับ ใส่ไว้ได้ ตรงนู้น3รู ตรงนี้2รูครับ น่าจะขี่รถไปดูเหมืองข้างในครับผม ที่ติดขอบสระครับ เหมืองนั้นจะรกอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ เพราะว่ามีคนหาทุกวันเลยครับ ผม เมื่อกี้ผมเดินมาหารูในเหมืองนี้ครับ ไม่ค่อยมีรูครับผม มีแต่รูลูกปลาไหลครับ ก็ปลาไหลน่าจะอยู่ในบ่อนู้นครับ รกครับผมในบ่อนู้น ยังไม่ออกมานี่ครับ เพราะว่าข้างนอกนี่พวกหาทุกวันเลยครับ หากันเรื่อยครับผม ก็จะเริ่มหารูยาก ยากแล้วครับ ก็ใส่ไว้ได้2รูไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าครับ ใส่ไว้ก็รูไม่ใหญ่ครับ ถ้ามีตัวก็ฟุกครับ เพราะว่า ลอยเขามาหากันบ่อยครับ เมื่อก่อนนี้ผมมาหาคนเดียวครับผม ไม่ค่อยมีใครมาหา เดี๋ยวนี้คนมาหาเต็มเลยครับ ผม สรุปแล้วตอนแรกผมบอกว่าใส่ไว้ได้2รู ไม่ใช่2รูครับผม ใส่ไว้4เลยครับ ก็เดี๋ยวดูไล่เก็บไปเลยครับผม แล้วก็ไปตรงเหมืองแรกนู้นเลยครับ ไล่เก็บไปเลยครับ มาดูครับว่าจะได้สักกี่ตัวครับผม รูนี้ลอยดึงเชือกไปหน่อยหนึ่งครับ โอ้อยู่ครับผม ว้าย ปิว ติ๋วหนึ่งครับผม โอ้สายเกี่ยวชะโดเลยครับ เก็บไปก่อนครับ หมานๆครับตัวแรกครับ ครับ ไปดูไล่เก็บครับผม ได้มาตวงแล้วครับ เท่านิ้วก้อยเลยครับผมตวง <laughs> เผื่อจะได้ตัวใหญ่บ้างครับ แต่ตัวเล็กๆอย่างนี้ก็กระดูกกรอบดีครับ ไม่มีตัวครับ ถ้ามีตัวกินแล้วครับ ปกตินะครับ พวกมาหาบ่อยครับ เป็นธรรมดาครับผม ก็เริ่มหายากแล้วปลาไหล ได้2ตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เดี๋ยวนี้ ไม่มีออกมาเจาะรูเลยครับ น่าจะอยู่ฝั่งทางนู้นครับ ตรงนู้นมันรกครับ เพราะติดกับสระด้วยครับผม ปลาไหลอยู่ในสระนู้นไม่ใช่น้อยเลยครับ เดี๋ยวต้องหาเวลาไปบุกเบิกครับผม อันนี้ก็น่ามีตัวครับ ไม่มีตัวครับ เหมือนอะไรดึงขึ้นไปข้างบนครับ งูหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม เงียบปิ๊บปลีครับ รูนี้ ก็เหมือนเงียบครับ ไม่มีตัวครับ ไม่มีตัวกินครับผม เงียบกิ๊บเลยครับ โอ้โอ้โอ้เหมือนจะมีครับ เพิ่งจะขึ้นครับ เพิ่งจะขึ้นมาครับ ผมคิดว่าไม่มีตัวครับ เดี๋ยวรอดูไว้ก่อนครับ กลืนหรือยังนะ ลองดึงเลยครับ น่าจะกลืนแล้วครับ ลองดึงดูครับ ไป ไม่กลืนครับ กินม้วนเหยื่อครับผม กินม้วนแปลกๆครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมลองมาหย่อนหย่อนหย่อนแล้วก็คอยดึงเลยดีกว่าครับ ไม่ยอมครับผม ไม่ลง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  มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ แต่ยังไม่เจอเหยื่อครับ ไม่เอาแล้วครับ ไม่เอาซะแล้วครับผม ไม่กินเลยครับ กินแล้วครับ ดึงทีเดียวเองครับผม ไปครับ กลับไปดูตรงที่เราใส่มาตรงที่แรกดีกว่าครับ ครับ เดี๋ยวดูอันนี้สองรูก่อนครับผม นี่รูแรกเห็นตูดกระดกกระดกครับ นี่ครับ นี่ครับ รูนี้กินครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับ ต้องลองวิชามือเดียวดูก่อนครับ ปัก โอ้ อยู่ครับ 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 อุ้ย ตัวสวยอยู่ครับ นี่ครับ ปาด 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 ว้าว พอได้อยู่ครับ อีกรูนะครับ เหมืองนี้ แดดก็ร้อนครับผม ร้อนอบๆครับ เย็นมาฝนน่าจะเอาอีกครับ รูนี้เหมือนจะเงียบๆครับ ไม่มีตัวครับ รูนี้ไม่มีตัวครับ เหยื่ออยู่เหมือนเดิมครับ ไปครับ เหลืออีกสามรูครับ ครับ ครับ รูนี้ก็กินครับ แล้วแล้ว จะได้ตัวหรือเปล่า ปาด ปาด ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ย ตัวใหญ่ โอ้ย ติด ติด ติดปลายปาก โอ้ย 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 ตัวใหญ่ โอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ <laughs> โอ้ย หลุดพอดีเลย รูนะครับผม ก็รูใกล้กันไม่กินครับ แสดงว่าตัวเดียวกันนี่นะครับ เกือบไม่ได้กินแล้วครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ รูสุดท้ายครับผม เริ่มร้อนนะครับ รูสุดท้ายจะมีตัวไหมเนาะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ดูสุดท้ายเหมือนจะ เงียบกริบเหมือนกันครับ เงียบปิบเหมือนกันเลยครับ ไม่มีตัวครับ ไปครับผม ไปหาร่มสรุปผลงานกันดีกว่าครับ ครับ ก็มาสรุปผลงานกันครับผม คิดว่าจะไม่ได้กินแล้วครับผม ครับ มาแล้วมาแล้วโอ้ยนี่ครับตัวสุดท้ายครับผม ตัวใหญ่ครับ นี่ตัวครับ ตัวนี้ก็กำลังกินเลยครับ แล้วมีอีกตัวครับผม ใหญ่สุดครับ นี่ครับ <laughs> ใหญ่สุดเลยครับ อันนี้ไซส์เกี่ยวชะโดเลยครับ โอ้ได้3ตัวครับผม3ตัวนี้ก็หรูแล้วครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวเดียวก็พอกินเลยครับ